ยกที่ 2 ครับ สำหรับมวยรอบ8คนสุดท้ายคู่สุดชนะก็เข้ารอบตัดเชือก4คนสุดท้ายนะครับ แดงเพชรลีลาเอ็มยูเด่น น้ำเงินพรพิทักษ์ นครสามมิตรแท็กเตอร์ ยกที่ 2 เกมก็เริ่มเข้มขึ้นนะครับ โอ้ยหล่นเลยนะครับโอ้โหเต็มหมัดเลยนะครับ
พูดยังไม่
เอ้ยยังโอ้ยไม่ไหวครับ
ขึ้นมาครับ
ยกที่ 2นะครับ
ดวงไม่ดีซะแล้วครับ
โอ้โหโดนยังจังเลยนะครับ
เริ่มจะช่วยกันต่อมือครับ
หล่นไปเลยนะครับ
เวลาไป ในบังคับเลยครับ
โอ้ยังไม่ถึง
จบเร็วครับยก 2 เองครับโลกพยายามที่จะลุกขึ้นมา
จบเร็วยก 2 เองครับ โอ้โห
สติไม่ได้ครับชมไม่ทันครับ
ครับโอ้เต็มเลยนะครับ นี่ผมก็ถ่ายไปที่จังหวะมันเข้า
ว่าดวงดีดวงเด่นแต่วันนี้กลายเป็นดวงดับไปเลยครับจังหวะบวกกัน
พอดีเลยนะครับ โอ้โห
โอ้ไปที่สี่นี่ครับของคนนี้ครับ
หลับเลยนะครับดูอาการ
จาก อำเภอตาพระยากระบี่เพชรลีลา
หลับทีแร กก็ลุกพยายามลุกตอนหลังก็ลงมานะครับ
เพชรลีลาเอ็มพีครับ ดูครับ ยังไม่ได้รูปแดงนะครับ โอ้โหนะ ป้องเช็คบินครับลูกนี้โอ้ถ้าไม่มีเชือกนี่
นี่ครับดูมุมที่เขาถ่าย นี่ครับ
ปังน้ำมาเลยนะครับแบบนี้
นี่ครับ ลงเปลครับลงเปลครับ
เด็ดขาดมากครับเพชรลีลาเอ็มยูเดน
เพชรลีลาเอ็มยูเนก็เข้าเป็นคนที่4นะครับรอบ4กรมมวยปูนเสือ
อีกทีครับ นี่ครับ โอ้โหถักขาดนะครับแต่มันโดนคาง
หล่นแล้วรู้สตินะครับรู้สตินะครับสำหรับพรพิทักษ์นะครับ
ขวาครับไม่ ยัง ขวาเต็มสันหมัดนั่นแหละครับ
ก็ ลงเปลนะครับลงเวทีไปนะครับ
นอกนี่ครับ ถือว่าสู้ถวายชีวิตนะครับครับต่อไปนี้เราก็จะได้เห็น4คนสุดท้ายบนเวทีแล้วครับ
นี่มาโอ้โหนี่ก็ มาจาก กระบี่หรือพังงาไม่รู้นะครับ
รับรางวัลครับ
โอเคครับผม
รางวัลผู้ชนะ 28,000 ครับ
ครับ